Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้หยิบหนังสือเล่มหนึ่งที่อ่านจบมาสักระยะหนึ่งแล้ว เป็นหนังสือภาษาอังกฤษที่ชื่อว่า The Good Enough Job มารีวิวนะครับ เล่มนี้เขียนโดยคุณซิโมเน่ สโตซอฟนะก็อ่านแล้วก็ได้ข้อคิดเนาะเหตุผลที่ซื้อก่อนนะครับ เล่มนี้ซื้อมาจากคิโนคุนิยะถ้าจำไม่ผิดนะ ต้องบอกว่าอ๋อไม่ใช่เอเชียบุ๊กนะครับ ซื้อมาจากเอเชียบุ๊กต้องบอกว่ามันชื่อมันดึงดูด คือตอนที่ผมสอนหนังสือเรื่องของการวัดผลเนี่ย ผมก็พูดถึงพวกตัววัดนะ ผมบอกว่ามันไม่มีหรอก perfect indicator อ่ะ มันมีแต่ good enough indicator แปลว่าเราไม่ต้องการตัววัดที่สมบูรณ์แบบ สิ่งที่เราต้องการคือตัววัดที่ดีเพียงดีเพียงพอนะครับ ในหนังสือหลายเล่มที่ผมเขียนเนาะ ผมก็พูดถึงเรื่องนี้ว่าความสมบูรณ์แบบเนี่ยบางทีมันเป็นอุปสรรคทำให้เราไม่ไม่อยากทำอะไรนะครับ เราก็เลยไม่ทำเพราะว่ามันไม่ perfect มันไม่สมบูรณ์แบบ จริงๆแล้วถ้าอยากทำอะไรเกิดอยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ย เราขอแค่ good enough ก่อนนะก็คือเอาให้มันดีเพียงพอก่อน และอีกประการหนึ่งคือความสมบูรณ์แบบอ่ะมันแทบจะไม่มีอยู่จริง คุณบอกว่าคุณต้องทำงานให้สมบูรณ์แบบเนี่ยโอ้โหสมบูรณ์แบบมันคือมันต้องไม่พลาดเลยอ่ะมันต้อง perfect เช่นนะผมยกตัวอย่างพอดแคสต์ episode เนี้ยถ้าผมบอกว่าผมต้องพูดได้อย่างสมบูรณ์แบบ ผมคงพูดไม่จบอ่ะเพราะว่าพูดเสร็จอ้าวมีเสียงกักกิ๊กขึ้นมาเงี้ยมันไม่สมบูรณ์ละหรือว่าพูดแล้วคำมันพันลิ้นพันกันนิดนึงเริ่มใหม่หมด มันก็คงไม่ได้ถูกปะงานก็เหมือนกันครับ การทำงานให้ดีอ่ะดีนะครับ แต่ถ้าจะบอกงานทุกอย่างต้องสมบูรณ์แบบเนี่ยก็จะพาความเครียดมาหาเรานะอ่านแล้วก็ได้ข้อคิดนะครับสำหรับคนที่แบบแบบเครียดอยู่กับงานเนาะผมคิดว่าลองอ่านข้อคิดซึ่งผมได้มาทั้งหมด เก้า ข้อนะครับ ข้อแรกเลยเขาบอกเราไม่ใช่สิ่งที่เราทำเสมอไปครับ ก็อย่างอย่างผมเป็นอาจารย์เนี่ยเราใช้คำว่าเราเป็นอาจารย์เนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ได้เป็นอาจารย์ตลอดนะอาจารย์มันแค่บทบาทหนึ่งบทบาทในชีวิตผมนะเอาแค่กลับบ้านผมก็ไม่ได้เป็นอาจารย์ละกลับบ้านผมก็เป็นคุณพ่อ ในขณะเดียวกันพอกลับบ้านปุ๊บตอนเย็นไปเดินกับคุณแม่ผม ผมก็ไม่ได้เป็นคุณพ่อแล้วนะ ในบทบาทนั้นผมกลายเป็นลูก สักพักเดินเสร็จปุ๊บกลับมาเจอภรรยา อันนี้ผมมีบทบาทอีกอันหนึ่งครับเป็นสามีนะครับ เสร็จแล้วก็มีคนโทรมาหาผมบอกว่า เอ่อ อาจารย์ช่วย ให้คำปรึกษานี้หน่อย ผมกลายเป็นที่ปรึกษาละ เราจะเห็นว่าเราเราไม่ได้สิ่งที่เราทำเสมอไปนะครับ เรามีหลายบทบาทนะ เราไม่ได้แปลว่าอาชีพนี้คือแบบชีวิตทั้งชีวิตฉันคืออาชีพนี้อย่างเดียวนะครับ อย่าอย่าไปหลงคิดแบบนั้นนะครับ ต่อมาข้อที่สองเลย ซึ่งเป็นธีมหลักของหนังสือเล่มนี้แหละครับ งานไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรา ผมไม่ปฏิเสธนะครับว่างานมีความสำคัญกับชีวิต เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ข้อที่หนึ่งเลยเนาะ งานมาสร้างเงินให้เรานะ ถ้าเราไม่มีเงินเนี่ยต้องบอกว่าเราอยู่ได้ลำบาก โดยโลกปัจจุบันเนี้ยเป็นแบบนั้นจริงๆ อันนี้อันนี้ยอมรับนะครับ งานเป็นสิ่งที่สำคัญ อันที่สองคือว่า เวลาเราส่วนใหญ่ในชีวิตเราเนี่ย หลายคนเนี่ยหนึ่งในสามนะอยู่กับงานนี่ขั้นต่ำนะแปดชั่วโมง ส่วนใหญ่เราก็ทำงานกันแปดชั่วโมงต่อวัน นอนสมมุติได้นอนแปดชั่วโมง แล้วก็เวลาส่วนตัวอีกแปดชั่วโมงเนี่ยก็หนึ่งในสามก็ถือว่าเป็นเวลาที่มันค่อนข้างใหญ่ทีเดียวนะครับ แต่กันนั้นเมื่อกี้ผมพูดหนึ่งในสามก็ชัดนะมันไม่ใช่ทุกสิ่งทุกทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต มันยังมีเรื่องความสัมพันธ์ เรื่องครอบครัว เรื่องความสุขเรื่องชีวิตเรื่องชีวิตเราไม่ได้อยู่แต่งานอะ เอาแค่เอาปัจจุบันเนี่ยหนึ่งในสามก็ไม่ใช่ละ และแถมวันเสาร์อาทิตย์ส่วนใหญ่นะก็ไม่ได้ทำงานกันด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปหลงว่างานคือสิ่งสำคัญในชีวิตที่สุด แล้วก็อุทิศทุกอย่างเกี่ยวกับงานไปทั้งหมด ผมว่าบางทีเราต้องแบ่งเวลามาบ้าง ผมไม่ได้บอกว่างานยุ่งไม่ได้หรือว่าห้ามทุ่มเทในการทำงานนะครับ ทุ่มเทได้ยุ่งได้ แต่ถ้ามันเป็นระยะยาวไม่ค่อยดี ถ้าเราจะทำงานโดยที่เราไม่เจอหน้าลูกหน้าภรรยา หน้าสามี หน้าคุณพ่อคุณแม่หรือใครก็ตามที่เรารักเลยเนี่ย ผมสำหรับผมแล้วกันนะครับ ผมไม่อยากจัดใครก็คือสำหรับผมผมคิดว่ามันไม่ค่อยคุ้มนะครับ อันนั้นมันมันมันใช้เวลามากเกินไปนะครับ บางคนเนี่ย ทำงานพลาดเนี่ย คือทำตัวเหมือนชีวิตพังเลยอะ่ะ ผมผมไม่ได้บอกงานงานพลาดเป็นสิ่งที่ดีนะ ต้องยิ้มต้องมีความสุขไม่ใช่งานพลาดก็ไม่ดีหรอกก็เซ็งนะครับ แต่มันไม่ได้ทั้งชีวิตนะ เรายังมีครอบครัวเราอยู่ เรายังมีหลาย ๆ คนที่รักเราอยู่อะไรเงี้ย อย่าไปทุ่มเทจนกระทั่งแบบแบบ โอ้โหทำงานหนึ่งในสามเอาหนึ่งในสามเลยนะท่านงานพลาดแบบพลาดสุดๆก็หนึ่งในสามชีวิตเองนะสองในสามยังอยู่นะครับ ข้อสามครับ เราไม่จำเป็นจะต้องค้นหางานในฝันของเราตลอดเวลา ข้อนี้จะเรียกว่าเป็นเป็นหัวข้อหรือว่าเป็น issue ที่คนชอบนำมาโต้เถียงกันในโซเชียลมีเดียผมเห็นบ่อย คือคือกระแสหนึ่งก็จะบอกว่าเราควรทำตามฝัน เพราะว่าถ้าเราทำในสิ่งที่เรารัก เราทำในสิ่งที่เราชอบเนี่ย เราก็จะมีความสุข มีคนพูดถึงขนาดที่ว่าถ้าเจองานในฝันเนี่ยมันเหมือนเราไม่ต้องทำงานตลอดเวลาเลย แต่อีกกระแสหนึ่งครับก็จะมาพูดบอกว่ามันไม่มีหรอกงานในฝัน งานก็งานเล่นก็เล่น คุณก็แยกกัน คุณไม่จำเป็นที่จะต้องเอางานกับเรื่องของความฝันคุณมาปะปนกัน งานเนี่ยมีหน้าที่ที่เป็นเราต้องทำเพื่อเลี้ยงดูครอบครัว เราก็ต้องทำไป คุณจะเอาแต่ทำงานในฝันเนี่ยข้อแรกคุณก็จะไม่ได้ทำงานหรือหางานนั้นไม่เจอ แล้วข้อสองเนี่ย ถึงคุณได้ทำจริงๆนะ เงินหรือว่ารายได้มันอาจจะไม่เพียงพอที่คุณจะ จะจะเลี้ยงดูครอบครัวคุณได้อะทำงานในฝันก็จริงอะ ถามว่าผมเชื่อกระแสไหนนะผมผมต้องบอกแบบนี้ ผมอย่างแรกคือผมยอมรับว่าทุกคนไม่ได้ทำงานในฝันของตัวเองแน่ๆ ต่อให้เป็นงานในฝันเนี่ยผมก็เชื่อนะครับว่ามันจะมีมิติบางอย่างที่ มันไม่ตรงกับฝันเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก อย่างอย่างยกตัวอย่างผมนะ งานเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยเนี่ยเกือบเกือบจะเรียกได้ว่าเป็นงานในฝันผมได้เลย แต่ถามว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไหมของการเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยเนี่ยผมแบบมีความสุขแบบ ไม่มีอะไรที่แบบโอ้โหรู้สึกแย่เลยไม่มีหรอกครับ มันต้องมีมิติบางอัน ที่เรารู้สึกแบบ โอ้ขี้เกียจจังเลย <laughs> ไม่อยากทำเลยอะไรเงี้ยมันเป็นปกตินะเพียงแต่ผมโชคดีว่าส่วนใหญ่มันคือสิ่งที่ผมอยากทำกลับมาครับคำถามว่าตกลงยังไง ในหนังสือเล่มนี้บอกไม่จำเป็นต้องค้นหางานในฝันตลอดเราตลอดเวลาผมบอกแบบนี้ เราไม่จำเป็นต้องทำงานในฝันตลอดครับ ไม่จำเป็นต้องเจอสิ่งนั้นครับ แล้วคุณจะไม่ใช่คนผิดปกตินะครับ ที่คุณจะไม่เจองานในฝัน แต่อย่าหยุดหา หาได้หา ถ้ามันหาไม่เจอก็ทำต่อไป อย่าไปรู้สึกแย่ว่าทำไมคนอื่นเขาได้ทำงานในฝัน แล้วทำไมฉันไม่ได้ ฉันจะต้องมาทำงานที่เป็นทุกข์ คือถ้ามันทุกข์มากอ่ะ ผมแนะนำว่า ก็ลองหาดู แล้วไม่ต้องทุกข์ก็ได้ฮะก็ลองหาดูเสิร์ชนะครับ อย่าหยุด อย่าหยุด แต่ว่าระหว่างทางก็ไม่ใช่ว่าจะลาออกมาหางานในฝันอย่างเดียว ระหว่างทางก็ทำงานไปครับ มีมิติอะไรที่ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเรียนรู้ไปครับ ที่ผมพูดแบบนี้คืออย่างนี้ บางทีงานในฝันเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการหา งานในฝันมันเกิดจากการทำ อ่ะ ยกตัวอย่างผมเลย อาจารย์มหาวิทยาลัยเนี่ยนะ ไม่เคยอยู่ในเรดาร์ผมเลย ผมวันก่อนเล่าเรื่องนี้ให้ฟังทีนึงแหละ อาจารย์มหาวิทยาลัยเนี่ย มันมาจาก จะเรียกว่าฟลุกปะมันไม่ถึงกับฟลุกหรอก แต่มันมาจากการทดลองผมดีกว่า คือมันมี opportunity อ่ะ มันมีโอกาสเข้ามา อาจารย์มา ตอนนั้นไม่เรียกอาจารย์บอกว่าลองมาสอนไหมอะไรเงี้ย ก็ลองดู ยิ่งสอนยิ่งชอบ ยิ่งชอบ ยิ่งกลายเป็นงานในฝัน งานในฝันมาจากหลังที่ผมเริ่มแล้วนะครับ แต่ถ้าจะจะพูดให้ดราม่าแบบประเภทที่สื่อเขาไปลงก็บอกว่าไม่ครับผมว่าตั้งแต่เด็กๆแล้วนะ ชอบอยากจะสอนคนอื่นอะไรเงี้ย ซึ่งจริงมันไม่ใช่ไง จริงๆไม่ไม่เลยไม่ได้ไม่ได้ชอบไม่ได้เลย แล้วก็ตอนสอนครั้งแรกก็ยังกลัวๆด้วยซ้ำว่าจะสอนดีหรือเปล่า ไม่ใช่แบบฝันมาเป็นตั้งแต่เด็กว่าอยากเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยไม่ไม่มีครับ แต่ว่ามันเกิดจากการทำไงทำไปทำไปทำไปเอาชอบไว้รัก แล้วสังเกตไหมเวลาเราทำอะไรที่ดีเนี่ยเราจะรักสิ่งนั้นนะครับ ข้อที่สี่ครับ งานที่เราทำไม่ได้บ่งบอกถึงการมีคุณค่าของเราเสมอไป คือเขาบอกว่าไอ้การงานที่เราทำเนี่ยมันมันเป็นการที่สร้างคุณค่าให้กับชีวิตทำให้ชีวิตมีความหมาย จริง แต่เขาบอกไม่เสมอไปครับ งานที่เราทำไม่ได้บ่งบอกการมีคุณค่าของเราเสมอไป ไม่เช่นนั้นเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ฮะ ถ้าเราทำได้ไม่ดีแปลว่าชีวิตเราไม่มีค่าหรอ ไม่ใช่เนาะ อย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันน่ะ ชีวิตเรามีหลายบทบาทครับ คุณอาจจะทำงานได้ไม่ค่อยดี คุณอาจจะทำงานแล้วไม่ค่อยชอบ งานนั้นอาจจะไม่ได้ช่วยเหลือคนอะไรเยอะแยะมากมาย แต่คุณจำเป็นต้องทำเพื่อเลี้ยงดูครอบครัว คุณค่าของชีวิตคุณอาจจะอยู่จังหวะที่คุณอุ้มลูก จังหวะที่คุณแบบกอดคุณพ่อคุณแม่ แบบนั้นมากกว่างานก็ได้ไง เพราะฉะนั้นเนี่ยงานที่เราทำไม่ได้บ่งบอกถึงการมีคุณค่าของเราเสมอ ผมไม่ได้บอกว่างานที่เราทำจะไม่มีคุณค่ากับเรานะ มีครับ คุณหมอเนี่ยทำงานเนี่ยช่วยเหลือผู้คนรักษาชีวิตผู้คนทำให้เขามีสุขภาพแข็งแรง เขาก็มีคุณค่าของเขา ผมก็สอนหนังสือทำให้คนมีความรู้ก็มีคุณค่าของผม แต่ก็อย่าไปผูกติดว่าทุกอย่างมันต้องเกิดจากงานเท่านั้นเนาะ ผมว่าชีวิตประจำวันผมผมผมอยู่กับครอบครัว ผมก็ทำให้ครอบครัวผมมีความสุขนั่นก็คุณค่าชีวิตผมเหมือนกันโดยที่มันไม่เกี่ยวกับงานนะข้อห้าครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ชอบโต้เถียงกันเนาะ ในหนังสือเล่มนี้บอกว่าที่ทำงานไม่จำเป็นต้องเป็นเหมือนครอบครัวของเราครับ คือเวลาในที่ทำงานหลาย ๆ ที่เนี่ยเขาจะชอบมีแบบมอตโต้อะคล้าย ๆ เป็นจะใช้คำว่าอะไรคำพูดสร้างแรงบันดาลใจประมาณว่าเราอยู่กันแบบครอบครัวนะ แต่อีกสายหนึ่งแนว Netflix เขาก็บอกว่าไม่ใช่ครับทำงานเนี่ยต้องเหมือนทีมกีฬาไม่ใช่ครอบครัว เพราะครอบครัวเนี่ยเราไม่มีการไล่ออก จริงปะเราเคยไล่น้องชายออกปะเราเคยไล่คุณพ่อคุณแม่ออกจากครอบครัวเราไหมไม่มีครอบครัวก็ต้องอยู่ด้วยกันตลอด ไม่ว่าจะใครจะทำยังไงก็ตาม แต่ว่าอย่าง Netflix เนี่ยหนังสือเนาะ No Rules Rules เนี่ยเขาบอกคุณทำแบบนี้บริษัทคุณก็เจ๊งดิถ้าเกิดคนเข้ามาแล้วไม่ทำงานแล้วคุณก็บอกครอบครัวนะ ครอบครัวไม่ได้ แล้วที่ปัจจุบันคุณก็ไล่ออกไม่ใช่เหรอเวลาคนไม่ทำงานก็ไล่ออกแล้วคุณบอกมันเป็นครอบครัวคุณหลอกลวง จริงๆแล้วผมว่ามันไม่มันสำหรับผมนะ ผมเอียงไปบอกว่า มันเป็นมันเป็นทีมกีฬาจริงๆนั่นแหละ แต่เพียงแต่ว่าอยู่ในทีมมันก็ต้องมีความรัก ความสามัคคีกัน คือไม่ใช่ว่าต่างคนต่างทำคือเซนส์ของความเป็นครอบครัวมีอยู่ แต่ว่ามันไม่ใช่ครอบครัวอย่างที่หนังสือนี้บอกแหละ มันไม่ใช่จริงๆ เพื่อนร่วมงานก็เพื่อนร่วมงานครับหัวหน้าก็หัวหน้า หัวหน้าไม่ใช่คุณพ่อคุณแม่เราอยู่แล้ว จริงปะเราไม่ได้รักหัวหน้าขนาดที่แบบเหมือนเรารักคุณพ่อคุณแม่โดยโดยทั่วไปนะ ถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ทำงานครอบครัวไม่จำเป็นต้องเหมือนกันเพียงแต่ว่ามิติของความสมัครสมานสามัคคีก็ดึงเข้ามาอยู่ในที่ทำงานได้ แต่ว่ามีหลาย ๆ อย่างที่มันไม่เป็นอย่างครอบครัวก็ก็ตามที่เขาบอกนะครับ ข้อหกนะ การทำงานหนักกับผลลัพธ์ที่ดีไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องเดียวกันครับ ไม่ได้บอกว่าการทำงานหนักไม่ดีนะครับ การทำงานหนักเป็นสิ่งที่ดีครับ แต่มันไม่การันตีครับว่าถ้าคุณทำงานเลิกตีสาม บริษัทจะกำไรเพิ่มขึ้นสามเท่า มันไม่ได้การันตีมันแบบนั้นเลยครับ บางทีคุณทำงานหนักแต่คุณทำผิดจุดเนี่ย ผลลัพธ์ก็ไม่ดีนะครับ หรือ ต่อให้คุณทำงานหนักแล้วทำถูกจุด แต่คุณเจอโควิด ผลลัพธ์ก็ไม่ดีนะครับ เพราะนั้นผลลัพธ์เนี่ยมันมีตัวแปรเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะครับ ทำงานหนักอาจจะเป็นหนึ่งตัวแปรใช่ครับ ถ้าทุกอย่างเหมือนกัน แต่คนนึงทำงานหนักมากกว่าอีกคนนึง โอกาสที่คนทำงานหนักก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีมากกว่าก็จริง แต่ว่าทุกอย่างมันไม่เหมือนกันไง มันมีตัวแปรเยอะแยะมากมาย เพราะนั้นบางทีคนท้อใจอะทำงานหนักแล้วทำไมผลลัพธ์ไม่ดีก็ปกติธรรมชาติเลยฮะ มันไม่ได้เป็นตัวแปรเดียวไง ไม่งั้นทุกคนก็ผลลัพธ์ดีหมดแล้วดิ ขอแค่ทำงานเลิกตีสามผลลัพธ์ดีทุกคนเหรอ ไม่จริงนะครับ ข้อเจ็ดนะครับ สถานที่ทำงานที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ดีก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นที่ที่น่าอยู่เสมอไป คุณเห็นเทรนด์แบบปัจจุบัน จริงๆไม่ได้เกิดขึ้นปัจจุบันเกิดมานานแล้ว ที่แบบ Happy Workplace ที่แบบมีโต๊ะปิงปอง มีอาหารแจกฟรี มีที่นวด ซึ่งซึ่งเอาตรงๆผมก็ไม่ได้ต่อต้านนะ การมี Facility ที่ดีเนี่ย ผมว่าดีนะ ที่เห็นตามแบบ Silicon Valley Google อะไรที่แบบเขาก็จะแบบว่าให้พนักงานจะลาเมื่อไหร่ก็ได้ จะมาเมื่อไหร่ก็ได้อะไรแบบเนี้ย มันดีนะ มันดีนะ แต่มันไม่ได้แปลว่าที่ทำงานนั้น perfect นะ ถ้างานนั้นมันเป็นงานที่มันแบบเครียดอะงานนั้นเป็นงานที่แบบหัวหน้าไม่เข้าใจ ไม่เปิดอิสระให้คนคิดหรืออะไรเงี้ย คือมันอีกอีกครั้งครับ Facility ก็คล้ายๆการทำงานหนักเมื่อกี้มันคือปัจจัยหนึ่ง ที่ทำให้พนักงานมีความสุข ปัจจัยหนึ่งที่มันจะเป็น Happy Workplace แต่ Happy Workplace ไม่ใช่ขึ้นอยู่กับ Facility ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วตรงๆนะความเห็นผมส่วนตัวนะครับ ผมว่าส่วนน้อยด้วย ผมว่าเรื่องคนน่ะ culture ในองค์กรน่ะส่งผลมากกว่าเรื่อง Facility ที่ธรรมศาสตร์ครับ ไม่ได้มี โต๊ะสนุกให้เล่น ไม่ได้มีอาหารแจกฟรีอะไรเงี้ย ผมก็ยังมีความสุขได้เลย ผมก็ happy กับงานที่ทำเหตุผลเพราะอะไร เพราะผมได้มีอิสระในการทำงาน อ่ะ อย่างเงี้ย ถ้าแลกกันนะ บอกอาจารย์ต่อไปนี้จะมีโต๊ะสนุกเกอร์ จะมีโต๊ะปิงปอง จะมีเครื่องนวด แต่อาจารย์ต้องทำวิจัยในหัวข้อที่เราสั่งเท่านั้นนะ ผมคงเซ็งกว่านี้ ผมสู้แบบไม่ไม่มีพวก facility พวกนี้ แต่ว่าผมมีมีอิสระในการทำเรื่องที่ผมสนใจไม่ได้นะ อันนี้ยกตัวอย่างให้เห็นนะครับ อ่ะมาดูอันถัดไปนะครับ ข้อ แปด ครับ ความสำเร็จไม่ได้วัดจากตำแหน่งสูงๆที่เราได้รับเสมอไป มันเป็นค่านิยมนะฮะที่เราบอกว่าโหอาจารย์เก่งจังเลย ได้ได้รับตำแหน่งศาสตราจารย์แล้ว หรือถ้าเป็นในองค์กรเฮ้ยคนนี้เก่งจังเลยอายุน้อยเป็น manager แล้ว โอ้ยคนนี้เก่งจังเลยกลายเป็น C level แล้ว เฮ้ยคนนี้สุดยอดว่าเป็น ซี อี โอ ไม่จำเป็นครับ ถ้าเราถ้าเราวัดจากตำแหน่งสูงๆเนี่ยบางทีเนี่ยเราอาจจะคือเขาเก่งในมุมหนึ่งนะในมุมของทักษะที่มีอะ แต่มันไม่ได้แปลว่าเป็นความสำเร็จเสมอไป เอาสุดโต่งนะเอาสุดโต่งคนเป็น ซี อี โอ อ่ะแต่เครียดต้องหย่ากับภรรยาหรือสามี ใช้ชีวิตที่แบบสุขภาพย่ำแย่ คุณเรียกว่าแบบนี้สำเร็จหรือเปล่าล่ะ ผมไม่เถียงครับ ซี อี โอ คือคือตำแหน่งที่สูงมากที่มีความรับผิดชอบมันอาจจะมุมสำเร็จอาจจะถ้าจะสโคปนะอาจจะบอกว่าเป็นความสำเร็จทางการงานก็ได้ แต่ไม่ได้ความสำเร็จของชีวิต มีมีคนหลายคนนะครับถามผมบอกอาจารย์เมื่อไหร่จะเป็นคณบดี ผมไม่ได้บอกว่าชื่อคณะตำแหน่งคณบดีเป็นตำแหน่งที่ไม่ดีนะเป็นตำแหน่งที่มีเกียรติ เป็นตำแหน่งที่สูงที่ที่ คนที่มีความสามารถที่จะเป็น แต่แต่นั่นไม่ใช่ผมไงงั้นผมบอกตรงๆว่าไม่ไม่ไม่เอาครับ ขนาดแค่เป็นผู้อำนวยการโครงการ เอ็ม บี เอ ยังคิดแล้วคิดอีกเลย เพราะผมเคยบอกแล้วผมไม่ได้ชอบตำแหน่งบริหารสักเท่าไหร่ แต่ว่าคณบดีเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ความสำเร็จในชีวิตผมแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่ได้วัดจากตำแหน่งอย่างเดียวนะครับมันคือความสุขของชีวิตมากกว่า แล้วก็ข้อคิดข้อสุดท้ายครับ หาจุดแบ่งที่เหมาะสมให้ได้ระหว่างชีวิตกับการทำงานครับ แต่ก่อนนะผมเล่าให้ฟังครับจุดแบ่งเนี้ยมันง่ายสมัยผมจบใหม่ๆเนี่ยผมทำงานในองค์กรเนี่ย มันรู้เลยว่าเมื่อไหร่เวลางานเมื่อไหร่เวลาที่ไม่ใช่เวลางาน มันอาจจะเป็นผมผมเพิ่งเข้าไปเป็นจูเนียร์เป็นแบบพนักงานระดับต้นก่อนน่ะ แปดโมงถึงที่ทำงานนั่นคือเวลางาน ทำไปห้าโมงเลิกจากงานวันที่ผมรูดบัตรออกจากตึกนั่นคือหมดเวลางานเรามีชีวิต กับเวลาทำงานที่มันชัดเจนมากๆน้อยครั้งมากน้อยครั้งมาก ที่ผมจะหอบงานกลับมาทำที่บ้านน้อยแบบแทบจะจำไม่ได้เลยสมัยก่อนนะ แต่เดี๋ยวนี้ผมปน เหตุผลอย่างหนึ่งก็เป็นข้อดีแล้วและก็เป็นข้อเสียคือว่างานอาจารย์เนี่ยมันเป็นงานที่แบบไม่ไม่ต้องการแบบ office space อะ อย่างผมวันนี้อยู่บ้านเนาะมันเป็นวันหยุดเนาะ เมื่อกี้ยังนั่งเขียน paper อยู่เลยซึ่งมันเป็นเรื่องงานน่ะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าก็จะหยุดเฉยๆทำไมก็นั่งทำงานดีกว่าข้อดีคืองานก็จะก้าวหน้าไปเร็วนะเพราะว่าเราใช้เวลาวันหยุดได้ข้อเสียคือมันเบลอครับ ช่วงโควิดเป็นอีกช่วงหนึ่งที่ burnout ได้ง่ายหลายๆคนเพราะว่างานบางคนบอกสบายไม่ต้องเดินทางจริงแต่มันกลายเป็นว่างานมันกินระยะเวลาชีวิตส่วนตัว ประชุมสามทุ่ม แล้วเดี๋ยวนี้ก็กลายเป็น norm นะครับ เดี๋ยวนี้ก็ประชุมกันตอนเย็นๆดึกๆดื่นๆเนี่ยมีกันเต็มไปหมด เพราะว่าออนไลน์กันได้แล้วไง ชีวิตกับงานมันมันเบลอ หาจุดแบ่งให้เหมาะครับ แล้วเราจะได้ไม่ไม่ไม่ burnout นะครับ ไม่ไม่ทุกอย่างเป็นงานไปหมด ก็เป็นหนังสือที่น่าสนใจนะครับ The Good Enough Job ของคุณ ซิโมเน่ สโตซอฟนะครับ คงยังไม่มีเป็นแปลเป็นไทยนะ แต่ผมก็นำมารีวิวให้ฟังเผื่อจะเป็นประโยชน์ผมซื้อจาก คิโนคุนิยะ เอ๊ะเอาอีกผิดอีกแล้วเอเชียบุ๊กเพราะปกติหนังสือผมส่วนใหญ่ซื้อจากคิโนคุนิยะนะ เพิ่นเล่มนี้พลิกไปดูเอาเอเชียบุ๊กนะครับ ก็มี สองที่แหละ ถ้าเป็นร้านหนังสือในไทยอะนะครับ โอเคครับ แล้วเราพบกันในสดถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.